สิ อ่า ยังไงดียังไงดี จริงเหรอ ครับผมก็วันนี้ก็ อะไรนะ ดังหายงอนหรือยัง หายแล้วครับ ก็คือ ทุกคนก็สงสัยใช่ไหมว่างอนอะไรกันใช่ไหม อะไรนะ สุดๆ7 โมง มาทำไม7 โมง ห้างยังไม่เปิดเลย ครับก็สำหรับคนที่ก็มาก่อนห้างเปิดแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับผม เมื่อกี้อะไรผมพูดว่าอะไรนะ อ๋อดังงอนอะไร อ๋อก็ เมื่อวานใช่ไหมเรากลับจากงานที่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับก็เหมือนกลับมาแล้วนู่นนี่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเหมือนบอกว่า ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ แต่ว่าผมถึงบ้านแล้วผมลืมบอกครับ ก็เลยก็แบบพอเป็นอย่างนั้นแล้วแบบเห็นผมไลฟ์สดก็เลยแบบทำไมไม่บอกก่อนอะไรอย่างเงี้ย ครับ แต่ไม่เป็นไรครับโทรไปเรียบร้อยแล้ว ง้อไม่ยากหรอกครับคนนี้ อะไรนะ เมื่อไหร่เขาเลิกน่ารักอะ ก็อาจจะยากหน่อย คาบคลื่นทำไมไม่พูดแบบนี้บ้าง ก็คาบคลื่นมันอ่อนหัดไง แต่จะบอกว่าก็ไม่ได้อ่อนหัดตลอดไปนะครับ อย่างที่ผมบอกใน EP 5 มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ EP 5 อยู่ในห้องน้ำใช่ไหม แต่ EP 6 EP 6 อยู่ในห้องนอนนะฮะ ไม่มีอะไรแบบนั้นนะไม่มีอะไรแบบนั้นนะ อะไรนะ อะไรนะ อย่าเป็นที่นอน ไหน แมวอ้อนเก่งไหม ก็อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วครับ ไม่ค่อยได้ยินเลย ไหนแบบมีคำถามจากฝั่งโน้นแล้วนะมีฝั่งนี้มีคำถามไหมอ่ะ มีไหมมีไหม เลิกหล่อวันไหนเหรอ ทุกวันนี้ผมขายหล่อใช่ไหม ฮะ อ๋อเริ่มเรียนภาษาไทยหรือยัง เอ้ยมุกเมื่อกี้มีคนขึ้นมาใช่ไหมบอกว่า เข้าใจแล้วเข้าใจ อะไรนะอะไรนะ สินสอดเท่าไหร่ โอ้ยถามจริงขนาดนี้ต้องมีสินสอดแล้วเหรอ แม่เขายินยอมแล้วมามีไม่ยินยอมมันจะโอเคเหรอ ถามจริงถามจริงเห็นนะที่คุยกัน สินสอด100 ล้านหาจากไหน ถามลูกสิ คืนลูก คืนลูกได้ไหมต้องถามลูกนะว่าลูกอยากกลับหรือเปล่า ลูกอาจจะติดใจก็ได้ มา เอา อะไรนะครับ อ๋อแหวกขนาด แหวกขนาดนี้ จะโดนงอนไหม ตั้งใจครับผม โรงเรียนภาษาไทยไหม โรงเรียนภาษารักได้ไหมครับ เล่นนะ อ่ะงั้นเรามาถ่าย story กันหนึ่ง story กันนะครับ วันนี้ มีบอกว่า10 นาที ยังไม่ถึงเหรอ นะนี่มันนาฬิกาตัวเดียวกันหรือเปล่านะ อะไรนะครับ ผมก็อยากอยู่เหมือนกันครับ แต่ต้องกลับไปนะ ไปด้วย อ่ะงั้นเรามาถ่ายเซลฟี่หนึ่งอันนะครับ เอาอะไรเนี่ย เอา ท่อนฮุกเพลงไหมท่อนฮุกเพลงแล้วแต่ดาวได้ไหม งั้นเราลองเช็คดีกว่า ว่าอยุธยาจะตรงจังหวะหรือเปล่า อ่ะหนึ่งสองสามก็สุดท้ายแต่ดาว ช่วยบอกฉันทีโอเคได้อยู่ มา เรามาถ่ายเซลฟี่อำลากันนะครับผม มา อะไรนะ
เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่มาร่วมสนุกกับเราในวันนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ของทาง CentralAyuthaya นะคะ ว่าครั้งหน้าเราจะเจอกับใครนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ